ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ก็ยังเป็น Vegito กับ Gogeta นะครับ ก็คือเพิ่มเติมเป็นทีมสีฟ้ากับสีเหลืองนั่นเองนะครับ โดยทีมนี้เนี่ยก็จะสามารถ ใส่ตัวละครได้ทั้ง 4 ตัวละครนะครับ ทั้งโกจิต้าเบจิโต้นะครับโกคูบูแล้วก็เบจิต้าก็อดเซนไคนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ เปิดเกมมานะ โอ้โหโดนไหลกระแทกก่อนครับ สลับโกจิต้าครับ ม้วนม้วนมือแล้วดึงกลับศอกที่ท้องแล้วเตะที่หน้าไปดันออกไปครับ Special Move แล้วก็ได้จั่วการ์ดเขียวขึ้นมาของเบจิโต้นะครับ1ใบนั่นเอง โอเคฮึบ อ่ะจังหวะนี้แหละกดเลย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้ตายนะ น่าจะตายนะครับ เขาโดนล็อกไม่ให้เปลี่ยนตัวนะครับ นี่กดการ์ดบนทั้งหมดที่มีบนมือ <laughs> ได้ไป เอาเรียบร้อยไปก่อน หน่วง โอเคไม่เป็นไร ตายไปซะ เริ่มเกมมาก็เข้มไง หลบ อ๋อแย่ละแย่ละกดเพลินไปหน่อย โดนครับ โอเคเราจะช่วยกันแชร์ damage นะ เพราะตัวละคร ฝั่งตรงข้ามเป็นสีเขียวนะครับ อีกสักหนึ่งใบแล้วกัน แล้วก็สลับ เอาเป็นการ์ดฟ้าด้วยนะ ฮึบ burst โคตรแรง นี่ขนาดได้เซนไค buff นะ โอเคเขาจั่วการ์ดใหม่นะครับ ฮึบมีการ์ดเขียวเปล่า <laughs> มีการ์ดเขียวจริงๆนะครับ เจ้าคืนเหรอ เอ้าแล้วออกเกมเกมแรก โอเค GG ครับ
もっと修行したらまた戦おうな。
โอเค เราเจอเป็นก๊อตคินะครับ โอเค แต่ตอนนี้เราลองใช้ลูกรักนะครับ เด็กเส้นนะครับ เด็กเส้นกับลูกรักลงด้วยกันเลยนะเบจิต้าก็อตเลเจนด์กับ Gogeta Blue ไง โอเค เปิดเกมมาครับ เจอเป็นโกคูบูนะครับ โยนการ์ดฟ้าไปก่อนปึ๊บ โอ้โห เขาหลบได้ โอเค การ์ดเขียวทันหรือเปล่า โอ้ ทันด้วย ดึงกลับมาแล้วศอกที่อก เตะไปที่หน้าอีกแล้ว ตามไป combo ครับ โอเค ในการจัดทีมแบบ เขาเล่นทีมสีเนี่ย สี2สีนะครับ ผมแนะนำว่าให้มีตัวละครสัก4ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง2ตัวหรือสีน้ำเงิน2ตัวนะครับ มันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งถ้าเราโดนแก้นะครับ โดยการเลือกตัวลงสนามเนี่ยก็ควรจะเป็นการสลับสีอย่างเหลืองน้ำเงินเหลืองนะครับ ไม่ก็น้ำเงินเหลืองน้ำเงินนะครับ ให้มันมีสีแตกต่างอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยดักทางเราได้ยากขึ้นระดับหนึ่งนะโอเคผลักเข้าไปครับบัสอาร์ตหลบได้นะ กดเมนาบิโดนดันออกมานะ ฮึบ บัสอาร์ตไหมโอ้สไตล์มานะครับ โอเคแต่ว่าเราอึดขนาดเลยแหละ ปึ๊บเอาตัด combo ไม่ทันครับ ชาร์จนานไปหรือเปล่าไหลกระแทกสไตล์ไปครับ นี่รถเป็นข้อรอดเป็นแข้งเปลี่ยนเบจิโต้ครับ เน้นต่อการเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เบจิโต้ก็เป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ดีนะผมมองว่าการใช้ stride จั่ว stride เนี่ยมันเป็นการดึงเวลาให้ทีมเราเปลี่ยนตัวกลับมาเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ ถึงตอนนี้มันจะมีตัวที่เก่งกว่ามันนะครับแต่มันก็ยังเล่นได้อยู่นะโอเคการ์ดเขียว2ใบเลย เหมือนจะเลิกนานครับนี่ไง ค่าเท่าเดิมแหละน้องชายโอ้ควงสว่านโยนทิ้งไปเลย เรียบร้อย สามประสาน หล่อเท่ ทีมนี้รู้สึกจะดีกว่าทีมที่แล้วนะเพราะว่า stat buff Z ability นี่มันเยอะนะครับ ปึ๊บ ขอปิดฉากได้ไหม เฮ้ยโดนไหลกระแทกมาก่อนบัสอาร์ตครับ บัสอาร์ตมาอีกแต่ไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนผิดนะครับ เราได้เกรดหลบขึ้นมาอีกก็ดึงเวลารอดไปอีก <laughs> แล้วกดออกฮัลโหลโอเค
どうした？
GG ครับ
もうおしまいか？
โอเคเราเจอเป็น Fusion Warrior นะครับแน่นอนครับเขาต้องเอาเคฟล่ากับโกจิต้าลงมาด้วยนะครับ ซึ่งอีกตัวหนึ่งของเราเนี่ย เรา เล่นตัวอะไรก็ได้นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะในความชอบเนี่ยเราใส่อะไรก็ได้นะครับแต่ผมใส่เบจิต้า God Legend โอเคเขาเปิดด้วย Vegeto Blue ครับเหมือนเดิมครับผมบอกแล้วนะถ้าเราเล่นสีเหลือง2ตัวเนี่ยเราควรใส่ สีน้ำเงินไว้ตรงกลางนะครับ มันจะได้แก้ทางเขาได้ ทำไมมันแรงจังวะโอเคผลักออกไปก่อน ทีมเขาดาวเยอะนะครับนี่แน่บัสอาร์ตไปครับอุ้ยพุ่งกลับมาเลยเหรอกดเมนาบิไป1ทีครับ สไตล์ตามนี่ไง โดนเข้าไปสิสไตล์ไปครับ โอเคเปลี่ยนโกจิต้าค่อนข้างจะดูดีเลยเพราะเราเปลี่ยนเบจิโต้ตามนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้มันจะทำให้เขาดักสีเราได้ยากนะครับถึงเราจะมีแค่2สีนะทุกคนนี่ก็คือปัจจัยในการ เล่นทีมสีนะ ระดับหนึ่งเลยเพราะเราจะเล่นง่ายขึ้นแล้วก็ควรมีสัก4ตัวละครนะครับสมมุติเล่นแดง ตี้แดงกับตี้เขียวนะก็ควรมีแดง2เขียว2นะครับเอาไว้สลับเปลี่ยนดักเขา เพราะว่าทางเลือกเราน้อยกว่านะครับ โอเคจังหวะนี้นี่ไงล่ะโดนอีกแล้ว สตาร์ทไป โอเคมี ultimate skill มาพอดีน่าจะตายนะครับ โอเคเราฆ่าเคฟราให้สีน้ำเงินเราเล่นง่าย ยอมเสีย จังหวะปิดฉากเท่ๆแต่ทำให้เกมมันดูดีขึ้น ชกแล้วบินไปตามเลยชกไปอีก เตะเสยคางมาเลยแล้ว ฉีกอากาศแหวกว่ายพระสุธา เรียบร้อยครับตายหนึ่งครับ โอเคเราระวังไอ้ตัวนี้ตัวเดียวนะมันแรง <laughs> กูโดนแน่ๆอุ้ยหลบทันเหลือไปโอ้โหแล้วต่อ combo เลยโอ้โหแรง สลับเบจิต้า God Legend เด็กเส้นของเราเนี่ยนี่นะมาเป็นไม้กันหมา หัว อัสอาร์ตเอาโดนแล้วครับจังหวะนี้ลาก่อนสไตล์ไป Rising Rush ไปเลยนะเพราะผมคิดว่าเบจิต้า God นี่ สไตล์ damage รุนแรงพอจะ Rising Rush ฆ่าโกจิต้าได้มันได้อยู่แล้วแหละเขาเลือดเขาครึ่งหลอดด้วยนะ โอเคตายด้วย เหลือตัวเดียวนะครับเรามี ultimate skill Vegeto Blue นะ ขอปิดฉากได้ไหม สักหนึ่งเกมในวันนี้ โอเคเขากด main ability ครับ ลึบ ลึบหลบได้ strike โอเคได้ละ สลับครับ strike ไป side step strike อีกครับ โอเค side step strike ไปอีก ได้อีกหนึ่งใบนะโอ้ไม่ได้อีกแล้วโอเค <laughs> GG ครับ ว้าวเราเจอการกลับมาของจักรพรรดินะครับมีฟรีเซอร์ยกล้อด้วยโอ้โหว่ะทีมนู้นนี่เรา คู่ควรกับการอัดคลิปนี้มากนะทุกคน โอเคเราเจอคูลเลอร์กับฟรีเซอร์ยกล้อแน่ๆนะแน่นอนครับอีกตัวหนึ่งเรา คิดว่าผมคิดว่าใส่โกคูบูดีกว่านะเพราะว่า ฟรีเซอร์ยกล้อเนี่ยมันเก่งกว่าเมทัลคูลเลอร์นะครับ มาครับ step เดิมครับถ้าเราเล่นน้ำเงิน2ตัวเราเอาน้ำเงิน1ตัวมานำร่องก่อนนะครับ โอเคเขากด การ์ดเขียวครับเราสลับกูจิต้า strike ไปเลย โดน strike อีกมาแล้วฟรีเซอร์ยกล้อ โอเคเราคงต้องเปลี่ยนตามนะครับเขาต้องเปลี่ยนตามอยู่แล้วนะแต่ว่าเรา ทำไปเพื่ออะไรวะ <laughs> เราก็ต้องเปลี่ยนนะเนาะ บังคับให้เขาเปลี่ยนเหมือนกันโอเค strike ไปก่อน เพราะว่าวนรอบหน้าเนี่ยเราจะง่ายขึ้นต่อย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  ต่อย มันมีการ์ดเขียวนะจะได้ รูปคมอีกไหมบัสอาร์ตไปครับโอ้โหโดนโดนโดน strike ไปอีก โอเคมีอีกหนึ่งใบครับเปลี่ยนโกจิต้าเลยครับ โอเคจังหวะนี้เราก็จะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนตรงแล้วเห็นไหมฟรีเซอร์เขามาปุ๊บโกคูบูเราก็ลงได้แล้วนะครับเท่ากับว่าการเปลี่ยนเราตรงละเราใช้เกตหลบก่อนต่อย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  โอเครู้สึกจะรูปคมไม่ได้โอ้โดนเรียกมาคุยโอ้เรียบร้อยกดการ์ดเขียวมาแล้วด้วยมานี่สิไปแล้วจ้า โดนขบวนลูกแก้วแล้วผลักออกครับ โอ้แล้วเงื้องาครับ special move ไปเลยครับจังหวะนี้นี่ไงดาบสองคมผมบอกแล้วดาบสองคม ปึ๊บเฮ้ยโอเคหลบก่อน strike ไปหนึ่งทีแล้วรีบเปลี่ยนนะ ขอให้อย่า
No.
<laughs> ขอให้อย่าเงื้องะก็ได้สมใจนะทุกคนแล้วเปลี่ยนบิโต้ค้างไว้นะครับทุกคนแล้วมันสลับมาเองไงโอ้โคตรซวย เราควรจะเปลี่ยนโกจิต้าดีไหมนะ โอเคเปลี่ยนดีกว่า โอ้โหโดนกระหน่ำ laser beam ครับแล้วปิดฉากด้วย laser beam ชุดใหญ่ พาหยอกๆไป บัสอาร์ครับ โอเค กดเมนาบีเลย เหมือนเขาจะไม่มีแอนิเมชันอะไร นี่ไงกดไปเลยจะดื้อๆโหแล้วโดนไอซิ่งรัดฮัลโหลเรียบร้อย <laughs> คิดง่ายไปหน่อย เขาโมโหแล้วโอเคเลือกกัดบัสอาร์ตไปครับ นี่ไงยังกลับมาได้ยังกลับมาได้ฮัลโหล strike บัสอาร์ตไปก็รอ ต่อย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 โอเคเขาสลับแล้วเราก็สลับตามครับ เขากด main ability ไงหลบอดึบ โอเคเรามีเมนาบิกดไปเลยจังหวะนี้
こんなもんじゃねえぞ。
โบกมือลาครับ ราชาจักรพรรดิยกล้อนี่ไงต่อยรัวเตะ พลังคลื่นเต่ากระแทกหน้าไปดิ ตายครับ โอเคโกจิต้าเราเล่นง่ายขึ้นครับเปลี่ยนอีกหนึ่งที กดเมนาบิอีกหนึ่งทีแต่เขาไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบรอครับโอเค สไตล์ไปได้อีกประมาณ 2-3 ใบสไตล์ไปอีกรอโกจิต้ากลับมาครับสไตล์ไปอีก เขาจะไม่เปลี่ยนตัวจริงๆเหรอสไตล์ไปอีกโอเคเปลี่ยนละ ผมว่าสลับโกจิต้าแล้วโยนการ์ดฟ้าจะคุ้มกว่านะปึ๊บ มี Rising Rush ละ รอ Rising Rush เลยก็ได้นะโอเคบัสอาร์ชนไปก่อน หลบ ตอนจังหวะนี้โอ้เขาไม่หลบนะอดเลย ถอยมารอครับ มาดิเรามี Rising Rush นะ ฮันแน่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  บัสอาร์โดนนะเรียบร้อย หลกลิกลุกลนนะ โอเค โกจิต้าเปลี่ยนเป็นเบจิโต้ ต่อ combo ยาวๆครับ2ประสานมหาอำนาจ fusion God Ki ของเราไงนี่ไง จริงๆอยากให้มันเป็นแค่2ตัวในเกมนะไม่อยากให้มันมีเยอะนะทุกคนมันดูโหลอ่ะมันดูโหลแล้วมันไม่เท่อะ ควรจะมีแค่ตัวเดียวพอแล้วอย่างละตัวไง มาอีกทีก็เซนไคเลยไง อีกนานหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะยอมเล่นแล้วกัน ปึ๊บ สไตล์ไปหลบได้หลบกลับครับสไตล์ไปอีก เมทัลคูลเลอร์โอ้จะกดการ์ดเขียวสลับก่อนโอ้โหคิดไม่ทันนะผมว่าจะรอเขากระแทกมาแล้วกดการ์ดเขียวเท่ๆนี่แล้วการ์ดฟ้าครับน่าจะตายพอดีครับ เขามีห้า finish โอเค GG ครับ ว่าเราเจอทีมสาวนะครับหนึ่งเดียวในเกมนะครับ แท็กที่หนุ่มๆเนี่ยต้องยอมเสียตังค์ให้นะแต่ว่าผมไม่ว่ะ <laughs> ผมไม่ชอบ มันไม่หล่อเท่ ทีมเราต้องหล่อเท่เราจะไม่เน้นสวยน่ารักนะ โอเคเราเจอเคฟล่านะครับในกรณีนี้เนี่ยผมกล้าเอาสีเหลืองซ้อนทับกันเพราะว่าทีมเขาไม่มีสีแดงลงนั่นเองนะครับทุกคนในจังหวะนี้เลยทำได้นะเพราะว่าโอเคสไตล์ไปก่อนเราสามารถ ตัด combo ของเขานะครับได้ทั้งโกจิต้านะครับแล้วก็เบจิต้า God Legend ของเรา2ตัวเลยนะเป็นการสำรองไงสไตล์ไปต่อครับสไตล์ไปอีก ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนตัวนะเพราะว่าเขาเลือกที่จะสลับสีเขียวหนีเราไปแล้วนะทำให้สีน้ำเงินอยู่ในสนามได้นานขึ้นนะครับ โอเคเขาเปลี่ยนการ์ดบนมือให้เป็นสไตล์ละจังหวะนี้เปลี่ยนโกจิต้าได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเบจิต้าอย่างเดียวนะครับ การ์ดบนมือเขายังเป็นสไตล์อยู่เอาแล้วบัสอาร์ตมายังไงถอยไปก่อนอีนี่นี่นี่แน่ทำเสียแผนหมด โอเค ลูกคม หน่อยไหม บัสอาร์ตเอาโดนว่ะ สไตล์ไปต่อครับ อ้าวเรียบร้อยมี Rising Rush ด้วยนะเปลี่ยนเบจิต้าครับจังหวะนี้ อ้าวแอนดรอยตายนะตัวเก่งนายอ่ะ ไม่มีตัวนี้แย่นะครับ Rising Rush ไปเลยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยแน่ๆ ได้ไป1ทุบ2บัสอาร์ส แล้วก็เรียบร้อยครับตัวแบกเขาตายนะ เหลืออีกตัวเดียวแค่เคฟล่านะแต่ว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ เรียบร้อย ชนะยังไงล่ะนี่ ตัวไหลกระแทกมาก่อนครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวนะ สำหรับ tag Girl ครับ หญิงแกร่ง โอ้ยจะใช้เลยเปลี่ยนเบจิโต้นะครับ ที่ผมเปลี่ยนเพราะว่า มันมี buff การป้องกันสถานะผิดปกตินะครับเผื่อติดเซนส์มาเนี่ย แย่นะครับ ยอมโดน damage เยอะๆแล้วมันเกมยังทรงอยู่นะ โอเค ปัสอัพอีก โอเคพุ่งผ่านมาเลยนะครับ กดเมนาบิครับ เกมนำเราทิ้งการ์ดทุกอย่างได้นะครับ เพื่อเกมได้เปรียบอยู่ โอเคเราต้อง stride ให้หมด unique ของเบจิโต้นะครับ เพื่อใช้การ์ด stride ให้คุ้มนะ แล้วค่อยสลับเป็นโกจิต้านะครับ โอเค สลับโกจิต้าได้แล้ว ก็เป็นการดึงเวลาเปลี่ยนตัวเบจิต้าได้ด้วยนะครับ โอเคเขาเปลี่ยนเป็น Android สาวสวยคนหนึ่งกดเมนาบิเลยแล้วกันนะ ทำ damage ได้เยอะที่สุดครับ ต่อยครับ ต่อยอีกบินแบบซุปเปอร์แมนเนี่ยโชก ตวัดขา นี่ท่าโคตรเท่นะครับ หลอดครับ เขากด main นะ main เขาคืออะไรวะ <laughs> โอเค แล้วก็ Android 21 เนี่ย ถ้าจะให้เล่นคุ้มจริง ๆ นะครับ มันต้องเล่นกับ Android โอเค รูปคมเรียบร้อยจังหวะนี้ นี่ไง โอ้โห มีทุกจังหวะ มีทุกเกมว่ะ จังหวะนี้ต้องสลับ เบจิโต้นะครับ เพื่อให้ได้ stride ต่อยาวๆนะ โอเค พูดถึง Android 21 เนี่ย มันต้องเล่นกับ ที่ผมอ่านความสามารถมันมานะ มันต้องเล่นกับ ตัวละครที่มีทั้ง tag Girl แล้วก็ Android ในตัวเดียวนะครับ ก็คือมีแค่ 21 กับ 18 นั่นเองนะครับ เพราะว่า unique สลับตัวเนี่ย buff ที่ได้จาก tag Girl มันคุ้มนะครับ ส่วน unique ที่ 4 เนี่ย มันจะ buff ให้กับ tag Android กับ legends ป่ะ ซึ่งมันลืม tag Girl ไปอันนึงนะครับ คือถ้าอยากได้ buff คุ้มๆเนี่ย ก็ต้องมีทั้ง Girl กับ Android ในตัวเดียวนะครับ โอเค ลาก่อนพัวโอ้โห จบพอดี หล่อเท่ โอเค GG ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเค